สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้ มีสินค้าดีๆ สินค้าดีๆ มานำเสนอ โตโยต้า D4D กระบะตอนเดียว คุณภาพดีๆ เสียงนิ่มๆ พี่น้อง โดนๆ พอเที่ยนึงพี่น้อง ขายบ่แพงเด้อพี่น้อง เปิดราคาให้เบิ่งเลย ราคา150,000ครับพี่น้อง บอกราคาก่อนเลยบ่ให้เสียเวลา ไผมาก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งเข็มไมล์ เข็มไมล์ที่150,000ครับพี่น้อง เข็มไมล์150,000ครับ ทะเบียนพร้อมนะครับพี่น้อง ภาษี ต่อเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ครับ ไม่มีผุพี่น้อง งามๆอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่ง บ่ทันได้แกะอยู่เลยพี่น้อง ครับ สวยครับพี่น้อง รถตำรวจครับ รถพอตำรวจบ่ค่อยได้ใช้งานครับพี่น้อง พระเจ้ามีรถหลายคัน มีของดีเลยมาฝากพี่น้องครับเบิ่งครับพี่น้อง สวยครับพี่น้อง ครับ ครับเปิดได้เบิ่งเลยครับพี่น้อง เดิมๆครับพี่น้อง ครับเดิมๆครับ ครับ แหนบเสริมไว้ให้เรียบร้อยเด้อครับ แหนบเสริม บรรทุกวัวบรรทุกควายนะครับพี่น้องบรรทุกการเกษตรเขาเล็มให้เรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง ครับ สวยครับ ผมบอกเลยว่าบ่ผิดหวังคันนี้ ครับ วิ่งดีพวงมาลัย power พี่น้อง ขับง่ายคล่องเครื่องดี บ่มีผุเลยพี่น้องงาม ครับ ผมยังเสียดายเลยครับพี่น้องนี่ ครับ คนขายกับพี่น้องผมนี่แหละครับ พอดีผมมีหลายคันแล้วผมเลย จะให้พี่น้องเอาไปใช้ ซ่าบ่ได้เด้อครับพี่น้อง ซ่ามีคนอื่นเอาไปก่อนเด้อครับพี่น้อง ฟังเสียงพี่น้อง ครับ งามบ่พี่น้องว่า ผมว่างามเลยครับ หาบ่ได้ดอกครับ ราคานี่พี่น้อง หามาแข่งรถ ผมเห็นเขาขายอยู่ในเน็ตนี่ โอ้ย วิ่ง 3,000 โอ้ 300,000 400,000 กิโลแล้ว ครับ รถปีใดติ ลืมบอกปี ครับพี่น้อง ครับ ปี 46 ครับพี่น้อง รถปี 46 ครับ ระบบไฟระบบหยังครบครับพี่น้อง สมบูรณ์แบบทุกอย่างครับ ฟังแต่เสียง โอ้ย เสียงยังดีๆ เลยพี่น้อง อยากได้โทรหาผมเลยนะครับ 0986341533 เข้าไลน์ส่วนตัวเลยก็ได้นะครับ อยากดูส่วนไหนผมจะถ่ายให้ดูนะครับ แต่ต้องรีบๆ หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ